ราชวงศ์จักรี เป็นราชวงศ์ถัดจากสมเด็จพระเจ้าตากสินแห่งกรุงธนบุรี ซึ่งปกครองราชอาณาจักรที่สืบทอดกรุงศรีอยุธยา มาจนเป็นประเทศไทยในปัจจุบัน เกิดขึ้นจากการที่สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกหรือทองด้วง ขุนนางซึ่งดำรงตำแหน่งสมุหานายก ในราชสำนักของสมเด็จพระเจ้าตากสิน ยึดอำนาจการปกครองพระชนสมเด็จพระเจ้าตากสิน สถาปนาตนขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แทน หรือภายหลังปรากฏพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 แล้วย้ายศูนย์กลางการปกครอง จากกรุงธนบุรี มายังกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่วันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2325 ซึ่งเป็นเมืองหลวงมาจนถึงปัจจุบัน เอกสารหลายฉบับทั้งของไทยและของต่างชาติ อ้างถึงความวุ่นวายทางการเมือง ในปลายรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินว่า เป็นผลมาจากการที่สมเด็จพระเจ้าตากสิน มีพระจริยวัตรผิดแผกไป จนสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ซึ่งอยู่ขณะนำทัพไปเขมร ต้องเดินทางกลับมาระงับเหตุ และปรงพระชนสมเด็จพระเจ้าตากสิน ก่อนขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แทน อันเป็นจุดเริ่มต้นของราชวงศ์จักรี จากนั้นราชวงศ์จักรีได้ปราบปรามเชื้อสายของสมเด็จพระเจ้าตากสิน เจ้าพระยาทิพากรวงศ์มหาโกษาธิบดี หรือขำบุญนาค บันทึกว่าสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ พระราชอนุชาของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงให้อาบุตรชายน้อยๆของเจ้าชาย ใส่เรือไปล่มน้ำเสียให้สิ้น โดยทรงอ้างถึงคำโบราณว่า ตัดหวายอย่าไว้หนามหน่อฆ่าพ่ออย่าไว้ลูก และพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรือรัชกาลที่สองทรงประหารหม่อมเหม็น พระราชโอรสของพระเจ้าตากสิน ในปี 2352 ในเหตุการณ์ที่อ้างว่า มีนกกาคาบหนังสือแจ้งเหตุกบฏมาทิ้งที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในด้านเชื้อสายของราชวงศ์จักรีนั้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงมีพระราชหัตถเลขาว่า ต้นตระกูลของราชวงศ์จักรีมิใช่ไทยแท้ แต่เป็นมอญผสมจีนที่สืบทอดกันมาจนถึง สมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกหรือทองดี พระราชบิดาของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และมีผู้เสนอทฤษฎีว่า ราชวงศ์จักรี อาจสืบเชื้อสายมาจากสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ซึ่งอาจทำให้มีความสัมพันธ์ทางเครือญาติ ย้อนไปถึงราชวงศ์พระร่วงที่สืบสายกันในกรุงสุโขทัย วันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 อันเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้ามหาราช เสด็จขึ้นทรงราชนั้น ถือกันว่าเป็นวันสถาปนาราชวงศ์จักรี เรียกกันว่าวันจักรี และมีการกำหนดให้วันที่ 6 เมษายนของทุกปี เป็นวันหยุดราชการ มาตั้งแต่ 2468 เป็นอย่างน้อย ราชวงศ์จักรีใช้สัญลักษณ์เป็นรูปตรีศูล ในวงจักรสุทัศน์ ซึ่งเป็นอาวุธของพระนารายณ์ เทวดาในศาสนาฮินดู โดยเหตุผลคำว่าจักรและตรีสอดคล้องกับชื่อจักรีของราชวงศ์ พระบรมวงศานุวงศ์ในปัจจุบันสืบราชสมบัติภายในราชสกุลมหิดล ซึ่งสืบเชื้อสายมาจากสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก กับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยสมเด็จพระบรมราชชนกนั้น เป็นพระราชโอรส ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยกาเจ้า ถือเป็นพระอนุชาต่างพระมารดา ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระเชษฐาต่างพระมารดา ในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว หลังการสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมารามาธิบดินทร พระอนุชาคือสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช ปัจจุบันคือ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จึงได้เสด็จขึ้นของราชสมบัติ สืบราชสันตติวงศ์ในวันเดียวกัน และภายหลังได้ทรงประกอบพระราชพิธี ราชาภิเษกสมรส กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง หรือหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร พระธิดาในพระวรวงศ์เธอ กรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถ หรือหม่อมเจ้านักขัดมงคลกิติยากร กับหม่อมหลวงบัวกิติยากร มีพระราชโอรสเพียงพระองค์เดียว คือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงราช เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลปัจจุบัน รายพระนามพระบรมวงศานุวงศ์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี พระมหากษัตริย์รัชกาลปัจจุบันและพระอัครมเหสี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา พระราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระราชธิดาพระองค์เล็ก สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ พระราชโอรสพระองค์เล็ก สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระโสธกะ นิฏฐภคินีพระองค์ใหญ่ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารี พระโสธรกนิษฐภคินีพระองค์เล็ก พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ พระภาคินัย พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้า อาทิตยธรกิติคุณ พระภาคินัย ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดี พระโสธรเชษฐภคินี กราบถวายบังคมลาออกจากทัพแห่งพระราชวงศ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวรี กรมหมื่นสุทธนารีนาถอดีตพระวรชายา เครือญาติและผู้เกี่ยวกับพระบรมวงศานุวงศ์ จุฑาวัฒน์วิวัชรวงศ์และริยากอบพระราชโอรสองค์ใหญ่และภรรยา วัชเรศวิวัชรวงศ์ พระราชโอรสองค์ที่สอง จักรีวัฒน์วิวัชรวงศ์พระราชโอรสองค์ที่สาม วัชรวีวิวัชรวงศ์พระราชโอรสองค์ที่สี่ ท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่น และเดวิดบิลเลอร์ พระภาคินัย พระธิดาคนใหญ่ ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีและสามี รายพระนามพระมหากษัตริย์ไทย รัชกาลที่ 1 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 2 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 8 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร รัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และรัชกาลที่ 10 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในเรื่องของการเงินในราชวงศ์จักรี ในปี 2560 สำนักข่าว AFP รายงานว่า ราชวงศ์จักรี เป็นราชวงศ์ที่ร่ำรวยลำดับต้นๆของโลก โดยมีทรัพย์สินที่ประเมินไว้ระหว่าง 30,000 ถึง 60,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ สำนักข่าวรอยเตอร์ประเมินว่า เฉพาะหุ้นที่สำนักงานทรัพย์สิน ถืออยู่ในธนาคารไทยพาณิชย์ และบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน รวมกันมีมูลค่ากว่า 3.06 แสนล้านบาท